มาแซ
ทำได้ไหมมีฉันเพียงคนเดียวในหัวใจ
พี่ก๊อฟครบยอดอย่างมันเนี่ย
ผมยอดอะไรครับผมไม่สนเรื่องเงินเรื่องทองผมปิดรับ donate 7 วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
<laughs> ไม่เชื่อลอง donate ดูใช่ปะ
ไม่เชื่อก็ลอง donate มาดูว่ามัน
ท้ายผล
เออไม่เชื่อ
จะเด้งขึ้นหรือ
เหรอ
ก็ลอง donate แล้วเราเด้งไหม
เปล่า
อยากให้
เด้งครับ
โอเคครับผมไหนมึงบอกผิดครับมึงหลอนปะเนี่ย
ก็ท้าทายให้ลอง donate มา
กูรอเล่นแล้วนะตัวปอยฝ้ายมาลัยพร
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงก็ไปว่าเขาเป็นฆาตกรอีก
ไม่เคยว่าเป็นเซอร์
หยุดได้ไหม
มันเป็นงึงงงักงัก
หยุดได้ไหมวะ
เมื่อวานมันบอกว่าจานเจตายอย่างเดียวเลย
โอ้ย ไอ้ก๊อฟเมื่อวานแม่งหลุดจัดอะ แม่งง่วงไงง่วงแล้วหลุดอะ
หลุดไปเลยเหรอ
แบบหลอนอะหลอนไปเลยอะเมื่อวาน
โอ้โห
เล่นไม่ได้เลย
หยุดได้ไหม
หยุดได้เสมอ
ทำได้ไหมมีฉันเพียงคนเดียวในหัวใจ
ในหัวใจนะ
The Bites
ทำได้สิ ปั่นอยู่ในห้องสมุด
เดือดไลค์กับด่านนี้เหรอ
กระแทกกระแทกกระแทกแล้วทำให้เรา
อยู่กับกูอยู่
เดือดไลค์
เคลื่อนที่ช้า
กับกูอยู่กับกูกูพับจออยู่ไอ้แอดออนแดงออนแดง
อยู่กับกูอยู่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 กู The Bite อยู่กู
แอดออนแดง
หนึ่งคนทิ้งเราให้ตาย
หนึ่งคนทิ้งเราให้ตาย
เย้เด้อ
เอาไอ้เหี้ยพาผีมา
น้องๆต้องแคปไว้นะ นานๆไอ้ก๊อฟมันจะร้องเพลงให้ฟังนะ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่กับกูไม่ได้อยู่กับกู
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับ
เอา
ไม่ได้อยู่กับกู
กู
ปั่นไฟนะ 80% นะ
เฮ้ยไอ้จัน
80%
โอเคครับได้
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไอ้จานเจมึงอยากรู้ trick แบบว่าปั่นไฟโดยไม่ต้องกดคลิกซ้ายป่ะจานเจ
อยู่กูอยู่กูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
กูอะไรนะ
กูมี trick ปั่นไฟโดยไม่ต้องกดคลิกซ้ายนะเว้ยอยากรู้ป่ะ
เฮ้ยทำยังไง
กดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มึงใช้เพื่อนปั่นให้ไงเบส
อ๋ออยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่มันมีเอาอยากรู้ป่ะอยากแบบไม่ต้องกดป่ะมันไม่ต้องกด
อยู่กูอยู่
เฮ้ย
จริงๆ
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กู
เนี่ยกู99แล้วเนี่ย
มึงโง่แล้วไอ้สัตว์
เอากูจะโกหกทำไมเนี่ยเอาเนี่ย
โกงแล้ว 99 อ่ะไอ้อะเฮ้ยไอ้เหี้ยเฟืองแดงมาใช้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไม่เคยใช้
ไอ้เหี้ยจานเจใช้เฟืองแดง
เฟื่องแดง ไม่เคยใช้ครับ
จานเจ มึง
ไม่เคยไม่
ไอเทมมันมีให้
กดปุ่ม
กล้า
ใช้ครับ
จานเจ มึงฟังดิมึงเคยไอ้ปุ่มเนี่ยปุ่มกดเข้า Discord แบบทางลัดอ่ะปุ่มอะไร
ปุ่ม
เคยกดป่ะลองกด F7 ดิมันเด้งหน้า Discord ป่ะ
อุ้ยโอ้
ไอเหี้ยนี่หลอกกูแล้วมันจะให้กูกดอะไรสักอย่าง
ไม่หรอ เอาจริงๆเอากูจะสอนก็ไม่เอาโอ้โหไม่ต้องกดคลิก
F7 ไม่มีกดไม่ได้ F7
ไปดูในต้องไปดูแล้วว่าตั้งไว้ปุ่มอะไรอ่ะ
ไหนมันเข้ายังมันกดยังไงวะ ปุ่มแบบเข้า Discord แบบทางลัด เหรอ
What the fuck?
ทะเลาะอะไรกันเนี่ยไม่มีใครปั่นไฟหรอ
เออ Discord ทางลัดอ่ะเห็น
ผมปั่นเสร็จไปแล้ว
เอ้า
ป่ะเจอป่ะปุ่มอะไรปุ่มอะไร
สอง สองเครื่องไงสองเครื่อง
มันเซตตรงไหนเซตตรงไหน
เซตในตั้งค่าไ
นี้ไง
ผมบอกขนาดนี้
ง
setting เหรอ setting
ใช่ setting แบบ
แป๊บนึงดิ
ตั้งค่าว่าปุ่มคีย์ลัดอ่ะคีย์ลัดอ่ะว่าปุ่มของกูปุ่ม F7 อ่ะ
มันอยู่โหมดไหนวะมันอยู่โหมดไหนวะ แป๊บนึงนะ activate ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมีเครื่องเลย
change ไหนวะ overlay อ่ะไม่ใช่
ไอ้จานเจเป็นเปล่าวะ
ไอ้เบนซ์มันสอนกูมั่วละเดี๋ยว
นี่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 
ไม่มั่วเอาจริงๆพี่เอกมึงลองกด F7 ดิพี่เอกกด
Advanced เหรอ
ตรงบันได
F7 ดิ
อ๋อ Windows Setting เหรอ
พี่เอกกด F7 ดิ
ไม่เอาไม่เอาตั้งค่ากันเพลินเลย
พี่เอกกด F7 ดิ ไม่ลองดู เร็วๆเอ้ยมันไม่ต้องกดคลิกซ้ายปั่นกด F7 ขึ้นปะขึ้นหน้า Discord ปะ
ไม่ขึ้น
เอ้าแล้วปกติมันปุ่มอะไรวะของกูมัน F7 อะ
มึงมั่วเกินมึงมั่วเกิน
ไม่มั่ว ไม่มั่วอ่ะมึงดูอ่ะมึงดู
เดี๋ยวกูกด อ้าวไม่เห็น
อีบาย
stream กู
มีอะไรเลย
ไหน
มันมั่วแล้ว
มึงพับจอมาดู stream กูว่ากูไม่ได้อ่ะมึงดูเด็กมือกูไม่ได้กดปั่นไฟน่ะมึงดูเด็ก
เอ้ยไอ้เบนซ์มั่วเกินอ่ะแป๊บนึงกูกำลังเปิด stream
มันมั่วแล้ว กูยังไม่ทำกูยังทำไม่เห็นได้เลย
มึง เปิดเอ้ย
ไอ้เบนซ์มึงหาสรรหาไซแฮกเหรอ
เฮ้ยอย่าบังกูดิ
อะไรอุ้ยไอ้เหี้ย
ตั้ง
พับเลยรอเหี้ยอะไร
<laughs> เฮ้ยพับไม้ไปเลยเฮ้ยโอ
มัน้เอาเทคนิคนี้มาจากกายหงิดนะไอ้เจมส์รู้ป่ะ
อยู่กู
แป๊บนึงอีกาขึ้นหัวกู
ไอ้เหี้ย ตั้งค่ากันเพลินเลยโอ้ไม่ปั่น
อีกาขึ้นหัวกูแป๊บนึง
จานเจมส์กูไม่ได้อ้าวจริงๆ
เดี๋ยวกูปั่นไฟก่อน
ถ้า
โอ้โหโฟกัสก่อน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 
นามามึงปั่นไฟมึงปั่นมา ไม่ไอ้มึงพับจอมาดูกูดิกูให้ดูว่ากูไม่ได้ปั่นน่ะมึงดูเดี๋ยวมึงพับไปยังพับมายัง
นั่น
พับจอ
กู
มึงพับมายัง
ไปดูมึงละกูพับจอไปดูมึงละ
ก็โหดเกิน
พับยังอ่ะมึงดูมือกูกูปั่นไฟได้ไง
แล้วไงต่อ
มึงดูกูปั่นไฟได้ไง
เอ้า
ไอ้เบนซ์แม่งสรรหาใช้แฮกเว้ยน้องๆดูดิ
เฮ้ยเฮีย perk อะไรเนี่ยเฮ้ย
กูแคปละกูแคปส่ง developer ละ
กูติด บังใคร
แคปเลยแคปเลย
มึง
พอกูกลับมาปั่น
บอกว่า
กูแคปส่ง
เครื่องกูติด
มันเนี่ย
developer ไปละ Snap TV Snap TV
บังใคร
มันใช้มาโครเหรอ
ไม่ใช่
มันใช้
ได้
ไอ้จานเจไม่ยอมเชื่อนะเว้ยอุตส่าห์เอา
macro ไอ้เหี้ยเนี่ย
trick อะไรใหม่ๆมาไม่ยอมเชื่อนะเว้ย
สรรหาทำตามไอ้ก๊อฟมึงนะ
ไอ้ไม่ใช่แล้วไอ้ก๊อฟไอ้แฮกไอ้เหี้ยกูไม่ใช่
เฮ้ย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 ไอ้เบนซ์มีเทคนิคดีๆว่ะไอ้ก๊อฟ เทคนิคที่ทำให้เราแบบไปพิมพ์แชทคุยกันได้อะตอนให้เราปั่นไฟ
มึงต้องกด skill check อยู่ดีไอ้สัน <laughs> มึง
เฮ้ย ให้กูหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอ
โอ้โห
จริงจังนะ
What the fuck?
กูจุกอยู่ตั้งค่าอะไรกันก็ไม่รู้กูงง
มันมีตั้งค่าเอามันไม่ต้องปั่นไฟเองจริงๆพี่เอกไปปรับดีมันไม่ต้องปั่นไม่ต้องกดปั่นไฟเองนะเว้ย
เฮ้ยเหี้ย ผมอยู่กับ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 ผม นี่ไงสตันแบบหมอลำ
ไม่เชื่อกูอีก ทำไมต้องหมอลำวะ
ไอ้เจ มึง
แบบชาวร็อกได้ปะ
หมอลำมาหมอลำซิ่งชาวล็อกก็ได้เฮ้ยทำไมตัวกูมันมีอะไรเหนียวติดวะ
มันน้ำ
มันจะทำให้เราวิ่งช้า
มันไอ้นี่ไงน้ำเหนียวเฮ้ยฮิวก่อนเฮ้ย
มันทำให้เราวิ่งช้าเวลามันกระแทกอ่ะ
มันเอาน้ำเหนียวปลาไงมันตอนนี้เกมเขา co กับ Home Sweet Home ไม่รู้หรอ
หลุดโคกับ Home Sweet Home ว่ะ
เออ
กูหลุดนะหลุดนะหลุดนะฆาตกรไม่เท่าไหร่นะ
แสดงว่าที่พี่เอกจุกได้นี่คือ
ใช่ใช่กูเห็นด้วย
เขาโหดนะแต่กูโหดกว่า
สตันแบบไม่มีหมอลำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเปเปโดนตีด้วยโอ้โห
ไม่ได้เปไม่ได้เปไม่ได้เป
ไม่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 
ว้าว <laughs> โอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้จะฆ่ากูแล้วจะฆ่ากูแล้วทุกวันเนี่ย จะฆ่ากูแล้วจะฆ่ากูแล้ว อาจารย์ มันดันมาไล่คนที่จูเก่งที่สุดในปาร์ตี้นรกมันคิดอะไรอยู่วะฆาตกรตอนนั้น ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยโอ้โห
ยังจะไอพี่เอก
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ไอจานเจยังจุกไหวอยู่ป่ะจานเจ
ไอ้ก๊อฟ
จุกไหวจุกไหวจุกไหว
สตันแบบหมอลำ
จานเจยังจุกไหวอยู่ป่ะ
ไหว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 
ไหว
หลอกกระโดดไปหนึ่งดอกไอ้เชี่ยมันไม่หลง
ไหว
นี่ยังไงสเต็ปเด็กเมกา เด็กเมกาลาสิน สวยเบนสวยโอเค
ไอ้ก๊อฟไปช่วยอาจารย์เจเลยก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟมา
จะเสร็จแล้วปั่นจะเสร็จแล้ว
ช่วยอยู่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 
เฮ้ยมันหันมองอะไรอ่ะ
ไอ้เบนปั่นดิเบนปั่นดิเบนปั่นดิ
เดี๋ยวมันตีฟรี ช่วยเลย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  ช่วยเลยช่วยเลย
เฮ้ยโหห้าเครื่องอ่ะครับผมไม่อยากพูดเยอะว่ะห้าเครื่องว่ะ
โอ้โหอย่างเฮี้ยนี่เลยยืนอยู่เฉยๆบอกร้อง
โนวันไปแล้วโนวันแล้วจังหวะนี้โนวัน
ร้องห้าเครื่อง
เคมกูเคมกูคืออนุทินกูเคม
แล้ว
กูเคมอ่ะ
มึงคาโมยเหรอคาโม
ไอ้ก๊อฟ
ไม่เค็ม
ยเหรอ
กูเคมกูเคม
ครับไม่เค็มครับ
กูลูกศิษย์อนุทิน
เฮ้ยเฮ้ยมึงว่าเขาเค็มเหรอ
แล้วจานโดดลงมาทำไมจานโดดมาหามันทำไมจานเอ้าจานแกโดดลงมา
ไม่เคยว่า ผมมีแทงหลังผมมีถังแรงผมมีแทงหลังผมมีแทงหลัง
มึงว่าเขาเค็มเหรออาจารย์
กูไม่เคยว่ามึงเคมก๊อฟ
เอาอย่าบังดิโอ้ไอ้เปรต
เอ้ากูหลบของที่ของกูตั้งนานแล้วตรงเนี้ยโอ้มึงหลอนเกิน
โอ้โห
กูหลบของกูตั้งนานแล้วตรงเนี้ย
อันนี้ให้ผมก่อน
โอ้แทงหลังผมหายเลยโอ้เสียระบบ
กูจะลุกอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงลุกได้มึงลุกได้กูลุกมาเอาลุกเองมา
กูจะลุกอยู่แล้วเนี่ย
ผู้ชายต้องลุกเองได้เดี๋ยวมะล้มเองได้ต้องลุกขึ้นมาเองได้ ใช่ป่ะครับ
ใช่แล้ว
ผู้แพ้เท่านั้นแหละที่ตายอ่ะกู
กูบอลไทม์
ใช่แล้ว
บอกเลย
จริง
อยู่กับกู
กูมีบอลไทม์ที่อยู่ที่ใจครับ เปิดประตูดิ
ช่วยกูด้วยบอกที
อยู่ที่ใจใช่หน้าตา
มันอยู่ไหนวะไอ้เบน
บอกเด้ไอ้เบนซ์อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเบนมาแล้ว
ไอ้เจมึงอย่าสรรหาบังกูนะ
เร็วเปิด
ไอ้พับไม้ไว้สัตว์
ดิไม่เอาไม่เป็น เอาไอ้เหี้ยแล้วเปิดไม่เสร็จ
เปิดอะไรยังไม่เสร็จไอ้เหี้ยเปิดก็เหี้ย
โอ้โห เฮ้ยอย่าบังเฮ้ยอย่าบังเอาไอ้เอาอย่าบังเอาพวกมึงอย่าบังกูเอา
เอ้ยแล้วจะมาบังกูทำเหี้ยอะไรอีกแล้ว
เปิดกูเปิดตู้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 กูเปิดประตูเปิดประตู
ไอ้เบนไม่อยู่ ไอ้เบนไม่อยู่ข้างในเบน
ไอ้เจเปิดเจเปิดต่อ
ไอ้เบนไม่อยู่ข้างในไอ้เบนไม่อยู่ข้างในก่อน
กู ไปด้วยจ้ะเจ
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย สู้ได้ตายคือพวกอ่อนแอเท่านั้นแหละ
ออกไปออกไปเอ้
โอ
ไม่อ
าพี่
้
อกประตูแบบหมอลำไงใช่ป่ะจ้าเจ
กูไม่อยากปล่อยให้น้องกูตายหรอกนะ โอ้โห
เฮ้ยเสื้อไฟวะโหดเกินโอ้โหมันแบบ
โอ้
เกินไปเกินไป
เกินไป
ไอ้ก๊อฟ ไม่คือผมอ่ะเปิดประตูปึ๊บแล้วฆาตกรมันจะตีอีกรอบนึงใช่ไหมแล้วผมกดตายยากแล้วตัวมันพุ่งออกไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันพุ่งไกลจัด
ไม่ใช่ไม่ใช่เจตนามึงชัดเจนจัดเลยแต่นี่
พุ่งไกลจัดพุ่งไกลจัด
เจตนามึงชัดเจนสุดเลยอาจารย์
ไม่รู้แต่กูได้ยินว่าไอ้เบสว่ากูออกไปด้วยว่างั้น สวยครับสวยครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ดีนะเกมแรก
จะทำได้ยังเนี้ยเป็นปะเนี่ย
ทำยังไงทำยังไง
แป๊บนึงกูดูก่อน
เป็นเกมที่ดี
มึงประชดเกินไอ้ก๊อฟ
โอ้โดนอะไรไม่โดนโดนไอ้ไส้ทอดฆ่ากูก็งง
พูดด้วยใจจริงเลยวะ
มันปรับยังไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูแป๊บ
มึงเอาปุ่มเดิมๆของมันดิ